สวัสดีครับ ผมชื่อวุฒิพงศ์กุลกุลปาหาครับ เป็นมัคคุเทศก์วันนี้จะพาทุกท่านไปเชิญชม วันนี้จะพาทุกท่านไปชมวัฒนธรรมกิจกรรมของศูนย์สุนันทานะครับ เราไปกันเลยครับ ทุกท่านพร้อมแล้วใช่ไหมครับ วันนี้จะกระผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวของศูนย์สุนันทานะครับ
พี่คะช่วยเล่าประวัติสวนสุนันทาให้ฟังหน่อยค่ะ
แห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของวังสวนสุนันทา เป็นเขตพระราชทานเป็นที่พักผ่อนพระอริยบท และมีลักษณะเป็นสวนป่า สถานที่ต่อไปนะครับจะพาทุกท่านไปชมพระนางเจ้าสุนันสุนันทากุมารีรัตน์ครับ
นี่แหละค่ะ
รู้ประวัติของท่านไหมครับ
เออรู้พอรู้อยู่บ้างค่ะ คือเป็นสมเด็จพระนางเรือล่มค่ะ ก็คือ มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ค่ะ
ทำไมท่านถึงเสียตอนอายุยังน้อย
เพราะท่านตกอุบัติเหตุจากเรือล่ม ก็ผมจะพาไปเยี่ยมชมพระนางนะครับ สำหรับการนำชมในวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณพี่มัคคุเทศก์มากๆนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้
ประวัติของท่านคือ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี หรือที่ชาวบ้านเรียกพระนามเดิมว่า สมเด็จพระนางเรือล่ม มีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตา ประสูติเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม เป็นพระอัครมเหสีพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนางเธอพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ ที่วงคตด้วยอุบัติเหตุเรือพระประเทียบล่ม ณ ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรรณาภรณ์เพชรรัตนโสภางคทัศนียรักษ์ อัครวรราชกุมารี พระราชธิดาและพระราชบุตรในพระครรภ์ ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นพระราชโอรสหรือพระราชธิดาอีกด้วย ระหว่างการตามเสด็จพระบรมราชสวามี แปรพระราชฐานไปประทับยังพระราชวังบางปะอิน ภายหลังสิ้นพระชนม์ ทรงได้รับการพระมหากรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี ดำรงพระฐานันดรศักดิ์พระอัครมเหสีพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกด้วย